ธุรกิจเกี่ยวกับเกี่ยวกับเครื่องทำโรตี
โอ้แล้วแล้วธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
ธุรกิจมันจะมันจะเป็นกองกองอ่ะสีเขียวๆแล้วมีแป้งแป้ง
แล้วขายดีไหมคะ
ขายดีครับ
ขายที่ไหนบ้างคะ
ขายที่บริษัทต่างๆอยู่ได้เลยไกลไกลบ้างเลย
บริษัทหนูอยู่ที่ไหนครับ แล้วไปทำงานยังไงอะคะ
แล้วก็ต้องนั่งปั่นแล้วก็ต้องปั่นจักรยานไปที่ขา
ทำไมไม่นั่งรถล่ะครับ
ทำไมทำไมไม่มีจักรไม่มีรถจะขับไป แล้วก็เลยต้องแล้วก็เลยก็เลยต้องปั่นจักรยานไปอะคะ
แล้วมีใครซื้อของหนูบ้างอะครับ
ไม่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 ได้ก็ไม่ไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ มีมีของอยู่แล้วเอาเอาเอา ไปไป ไม่ต้องกินน้ำเยอะค่ะมีน้ำมีน้ำอยู่
โอ้ครับโอเค แล้ววันนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ ฮะสตางค์วันนี้มาทำอะไรครับ
นี่มาวันนี้มาหาป๊าป๊าเพื่อเพื่อจะเอาน้ำให้ป๊าป๊ากิน
โอ
โอ้ขอบคุณค้รับ
แล้วธุรกิจขายโรตีของหนูเป็นยังไงอ่ะ
มันอร่อยอร่อยเลยอะค่ะ
โอ้โหแล้วมีไส้ไหมครับโรตีของสตางค์
มีมีไส้เยอะเลย
ไส้อะไรบ้างครับ
มีไส้หมูไส้ไส้ไส้เป็ดไส้ไส้แตก
<laughs> โรตี
แล้วก็ไส้ขนม
โอ้โหอยากกินมั่งจังเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบริษัทประจำนะคะ
โอเค
มีตัวอย่างให้ลองชิมไหมครับ
ครับ
เคยมีตัวอย่างให้ลองชิม มีลูกค้าชิมด้วยนะคะ
มีรูปภาพไม่สิ
มีมีมีพัน ให้ดูว่าชอบกินอันไหน
อ๋อเหรอคะ
แล้วแล้วเขาก็จะสั่งให้กินด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ชิ้นละกี่บาทนะครับ
ชิ้นละหนึ่งที่ละสองบาท
โอ้ชิ้นละสองบาทเหรอครับ
โอ้ขอให้ขายดีๆนะครับ
ไม่ขอจะตังนะ
ตอนนี้ขายออกต่างประเทศไหมครับ
ไม่ได้ขอก็ไม่ได้เขาได้ขายออกต่างประเทศครับ
อ๋อขายเฉพาะภายในประเทศ
ใช่ครับ
ขายกี่จังหวัดนะลูก
ขายอยู่จังหวัด
จังหวัดอะไรครับ
ขายขายวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์เขาจะปิดร้านนะครับ
ก็เหรอครับขายวันเดียวเอง
ใช่ครับเขาขายวันเดียว
โอ้ขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับขายจะตังค์ไหมครับ
ลาไปค่ะ